พี่โอ้โห
โอ้ โอ้โห
คำหนึ่งของเขาคือคำใหญ่มาก
他说他的一口太大口了吧，
โอ
他已经饱了。คิดว่าคืออะไรอ่ะให้ฟิล์มไทยอันนี้คืออะไร
้ อุ้ยแจมเคี้ยวน่ารักจัง
ให้一下，让他消化一下。他说你们帮我打打个气，来，给娟加油一下，加油！อุตส่าห์ป้อนให้นะโอ้ย โอ้ 他吃同一块哎，我的天啊！
อิ่มตอนนี้
อิ่มใช่ไหม
ไปกินอะไรต่ออีก
ผมเชื่อว่า โอ้เขาบอกว่าต้องกินอย่างนี้นะครับคือประเพณีที่นี่ต้องกินกันสองคนนั่ง
ครับ
กินกัน
กันต้องกินกันอย่างนี้ เมื่อกี้ยังไม่กินยังกินไม่หมดต้องอีกรอบหนึ่ง
อืม
โอเค กินโอ้ว้าวว้าวว้าว มา โอเค อ่ะถอดด้วยไหมเราจะถอดด้วยไหมไม่ติดนะโอเค ช้าช้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ 他说你要多吃一点，才可以快高长大。他说他都吃饱了。他说他的一口太大口了吧，他已经饱了。อุ้ยอร่อยเหรออุ้ยวอฟเฟิลถั่วอร่อยอ่ะ อร่อยเหรอ
กินไปเรื่อยไปแล้ว
อุ้ยอยากกิน他喜欢他说好好吃อ่ะอันนี้คืออะไรครับคิดว่า ง่ายๆเนาะ พุดดิ้งไข่他说多吃一点，你才会快高长大。
ตอนนี้ก็อิ่มมาก
อิ่มมาก他说非常饱，好大一口。
ป้อนพี่ฟิล์มอะ
哇哦，真的吗？哇哦，哦，好大一口，好不好吃？อร่อยไหมวุ้น มันจะแข่งกับวุ้น。